โรงเรียนคลองบางกระบือจังหวัดสมุทรปราการนำเนื้อหาด้านวิชาการทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มาประยุกต์กับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เป็นอีกทางหนึ่งที่จะเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ ในเนื้อหาด้านวิชาการของนักเรียน ให้สามารถนำไปใช้ในการสอบวัดผล รวมถึงใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
เน้นไปในเรื่องของการทำกิจกรรมในการปฏิบัติมากขึ้น เขาก็จะเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ แล้วก็อยากเรียนรายวิชานั้นเพิ่มมากขึ้น ก็มีความหวังว่าผลสอบ O-NET หรือผลสอบ NT ในปีการศึกษานี้เราก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย โครงการนี้ก็ควรจะดำเนินการต่อไปในทุกๆปีการศึกษาค่ะ
การพัฒนาระบบการศึกษาที่ได้ผลนั้น จะต้องพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านความรู้ คุณธรรม และทักษะการดำเนินชีวิตไปพร้อมกัน สนับสนุนโดยกระทรวงศึกษาธิการ